ใช้ยาบำรุงร่างกาย ยาบำรุงร่างกายทำงานอย่างไรนะครับ เข้าไปปรับสมดุลของกองธาตุ ปรับตรงไหนก่อนเลยนะครับ เข้าไปปรับที่กองธาตุน้ำก่อนนะครับ กองธาตุน้ำที่สำคัญที่สุดในร่างกายก็คือเลือดนะครับ เลือดสำคัญอย่างไร เลือดนั้นเป็นตัวนำพาของดีที่เรากินเข้าไปเมื่อกี้นี้นะครับ ไปหล่อเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายนะครับ ไปทำให้ร่างกายของเรานั้นมีพลังนะครับ สามารถทำให้หัวใจเต้นได้ ทำให้กระเพาะอาหารทำงานได้ ทำให้ปอดขยายตัวได้ อาศัยเลือดเป็นองค์ประกอบนะครับ เลือดนั้นยังเอาของเสียนั้นออกมาทิ้งข้างนอกด้วย ถามว่าทิ้งที่ไหน ทิ้งที่ปอดนะครับ ทิ้งที่ลำไส้ใหญ่นะครับ ทิ้งที่ตับ ทิ้งที่ไต คือเลือดนั้นเอาทั้งของดีไปเลี้ยงแล้วเอาของเสียออกมา เพราะฉะนั้นร่างกายที่บกพร่องนั้นเกิดขึ้นมาจากภาวะการทำงานของเลือดในร่างกายที่ผิดปกติ งั้นวิธีการย้อนคือย้อนเข้าไปบำรุงเลือดก่อนนะครับ ทำให้เลือดนั้นทำงานเป็นปกติ ทำให้เม็ดเลือดสร้างได้แข็งแรงขึ้น มีหลายคนนะครับที่เป็นหมอเป็นพยาบาลนะครับ แล้วก็สังเกตการกินยาหมอเส็งนะครับ ตรวจเลือดก่อนเลย ก่อนกินตรวจเลือดก่อนครับ ตรวจปริมาณเม็ดเลือดที่อยู่ในเลือดในร่างกายของเราเนี่ยนะครับ เสร็จแล้วเมื่อกินยาเข้าไปประมาณ 15 วัน 1 เดือน แล้วมาตรวจอีกทีหนึ่ง จะเห็นพบเลยว่าเม็ดเลือดที่ดีนั้นมีการเพิ่มปริมาณเพิ่มมากขึ้นนะครับ เพราะเม็ดเลือดที่ดีถูกสร้างเพิ่มมากขึ้นนะครับ นั้นหลักๆคือไปบำรุงเลือด ทำให้เลือดนั้นทำงานเป็นปกติ เมื่อเลือดทำงานเป็นปกติ จะทำให้กองธาตุน้ำทั้ง 12 กองนั้นทำงานเป็นปกติ เมื่อน้ำ 12 กองทำงานเป็นปกติ น้ำจะไปบำรุงกองธาตุลมให้ทำงานเป็นกองธาตุไฟให้ทำงานเป็นปกติ ทำให้ระบบฮอร์โมนในร่างกายนะครับ ทำให้สารสำคัญในร่างกาย ไม่ว่าจะเกิดขึ้นจากต่อมหมวกไต ต่อมใต้สมองนะครับ หรือต่อมไร้ท่ออื่นๆในร่างกายนั้นทำงานเป็นปกติ เมื่อฮอร์โมนในร่างกายของเรานั้นทำงานเป็นปกติดีแล้วเนี่ยนะครับ จะส่งผลทำให้กองธาตุลมในร่างกายทำงานเป็นปกติเมื่อกองธาตุลมทำงานเป็นปกติ ทำให้หัวใจเต้นดีขึ้น เป็นปกติขึ้น ถูกจังหวะขึ้น ทำให้ปอดนั้นขยายตัวมากขึ้น ขยายตัวดีขึ้น เราหายใจได้ลึกขึ้นนะครับ หายใจยาวขึ้น ทำให้กระเพาะอาหารเคลื่อนที่ได้ดี ทำให้ลำไส้นั้นขับถ่ายของเสียนะครับ แล้วก็ดูดซึมอาหารได้ดี งั้นเมื่อเรารู้สึกว่ากองธาตุลมนั้นเริ่มดีขึ้นแล้วเนี่ยครับ เราจะรู้สึกว่าเรากระปรี้กระเป๋าขึ้น สดชื่นขึ้นนะครับ อาการที่มันมึนหัวตึงๆหัวรู้สึกว่าร่างกายไม่ค่อยจะมีแรง เริ่มรู้สึกดีขึ้นเมื่อสามธาตุนี้ทำงานเป็นปกติ ก็จะย้อนกลับไปบำรุงกองธาตุดินให้เป็นปกติ กองธาตุดินคืออะไร บำรุงหัวใจโดยตรง บำรุงกระเพาะอาหารโดยตรง บำรุงสมองโดยตรง บำรุงกระดูกโดยตรง บำรุงเนื้อเยื่อเนื้อหนังมังสาของเราโดยตรง เมื่อนั้นเมื่อเราทำงานอย่างเป็นปกติทั้งหมดครบถ้วนแล้ว ยาจะทำการรักษาสมดุลอันนี้ไว้ให้อยู่กับเราตลอด มีหลายคนบอกว่าเวลาทานยาหมอเส็ง เมื่อไหร่จะหยุดทานยาได้นะ เมื่อไหร่จะหยุดทานยาดี แสดงว่าคนคนนั้นยังไม่หายโรค ถ้าหายโรคแล้วจะรู้สึกทันทีเลยว่าไม่อยากจะหยุดยานะ เพราะว่าถ้าเราหยุดยาเมื่อไหร่แสดงว่าเราทิ้งแล้วนะ เราทิ้งสุขภาพที่ดีไป งั้นจริง ๆ แล้วหลักการรักษาโดยแพทย์แผนโบราณนั้น ไม่เหมือนแผนปัจจุบัน แผนปัจจุบันบอกว่าเมื่อโรคหายหยุดยาเลยไม่ให้กินนะครับไม่ให้กินยาแล้ว แต่แผนโบราณบอกว่าเมื่อโรคหายแล้วต้องกินยารักษาร่างกายไว้อยู่ เพราะวิธีการรักษาโรคของเรานั้นไม่ใช่รักษาโรคโดยตรงถูกไหมครับ เมื่อกี้ที่เราบอกเนี่ยนะครับ ยาหมอเสงไม่ได้เป็นยารักษาโรคนะครับ แต่ยาหมอเสงนั้นเป็นยารักษากองธาตุในร่างกายเราให้เป็นปกติงั้นโรคที่หายจากยาหมอเสงไม่ใช่หายเพราะยาคุณหมอ แต่โรคหายเพราะร่างกายเราที่แข็งแรงนะครับ ที่จะทำให้โรคนั้นอยู่ในร่างกายเราไม่ได้งั้นจริง ๆ แล้วเนี่ยหลักการของการรักษาโรคโดยแพทย์แผนโบราณ คือหลักการบำรุงร่างกาย ใช้การบำรุงเป็นการรักษา โดยใช้การบำรุงนั้นบำรุงกองธาตุในร่างกายให้เราเป็นปกติ แล้วให้กองธาตุที่เป็นปกตินั้นรักษาโรคของเราเอง เพราะฉะนั้นยาหมอเสงในตำรับบำรุงร่างกายนั้น รักษาได้หลายโรคเหลือเกินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหัวใจก็กินบำรุงนะครับ เป็นโรคตับก็กินบำรุง เป็นภูมิแพ้ก็กินบำรุง เป็นกระเพาะอาหารก็กินบำรุง เดินไม่ค่อยเป็นปกติ ไม่ค่อยจะมีเรี่ยวมีแรง ก็กินบำรุงอัมพฤกษ์อัมพาตก็กินบำรุง เรียกว่าโรคที่เกิดขึ้นกับร่างกายเราทุกส่วนกินบำรุงหมดเลย เพราะนั้นยาบำรุงจึงเป็นรักษาทั้งหมดเลยนะครับ รักษาร่างกายเราทั้งหมดให้กลับมาเป็นปกตินะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราหายจากโรคแล้ว หยุดยาไม่ได้นะครับ แต่ว่าห่างยาได้ เช่นเคยทานเช้า 2 เย็น2ทานเช้า 1 แก้ว เย็น 1 แก้ว 30 ซีซีนะครับ อาจจะลดลงเหลือทานเย็นอย่างเดียวอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าเคยทานเย็นอย่างเดียวทุกวันทุกวันอาจจะลดลงเป็นทานวันเว้นวัน หรือถ้าจะให้ดีอาจจะลดเป็นบำรุงตอง9นะครับขวดเล็กๆนะครับวันละ 1 ขวดก็ยังได้นะครับสำหรับคนที่ไม่มีกำลัง เพราะฉะนั้นจริง ๆ แล้วเนี่ยนะครับหลักการรักษาโรคโดยใช้ยาบำรุงของคุณหมอเนี่ยไม่ได้รักษาโรคจริงๆนะครับแต่ว่าเป็นการรักษาร่างกายของเรานั้นให้เป็นปกตินะครับ วิธีการใช้ยานั้น ดูจากอาการของคนไข้ ดูจากกำลังของคนไข้เป็นหลัก